หนูถูกเหมือนแบบว่ากลั่นแกล้งไงฮะหลวงตาใส่ร้ายใส่ความให้คนน่ะมาเกลียดชัง ไม่ชอบหนูทั้งๆที่หนูไม่ได้ทำอะไรเงี้ยนะฮะ
ก็หนูเป็นหนูไง ถ้าหนูเป็นคนหนูก็อย่าไปยุ่งเลย
อ๋อ
ยุคนี้ต้องรู้นะพูดถึง
ครับ
ดีเขาก็ด่าอยู่แล้วไม่ดีเขาก็ว่านะ
ฮะ
ใช่ไหม
อืม
สมัยนี้เขาจ้างว่ากันด้วย
ครับ
จ้างสรรเสริญก็มีจ้างว่าจ้างด่าก็มี
ครับ
รับจ้าง อยู่ในโทรศัพท์นี่แหละ
อืม
พอเราไปดูมันก็จะรู้นะไอ้นี่โดดไอ้นี่จ้างมาเนี่ย
ครับ จะทำอะไรก็โดนว่าอยู่ดีใช่ไหมฮะ
ใช่ ไปกินนอนสวดมนต์ดีกว่าเนี่ยมาอยู่เนี่ย มาอยู่กับทีวีเนี่ย
ทีวี
เดี๋ยวท่านก็จะเข้าใจเรื่องวิญญาณได้ยังไง
ฮะ ทำไมเราต้องเข้าใจเรื่องของโลกวิญญาณเข้าใจเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดด้วยฮะ
อ้าวจะได้เตรียมตัวไว้ ตายแล้วจะไปไหนไง จะเกิดดีไม่เกิดดี อาที่จะเกิดหรือไม่เกิดมีที่กำลังใจท่านบอก ไม่ต้องไปทำเรื่อง ง่ายๆทำเรื่องยากหรอกทุกวันเนี้ย เนี่ยบางคนเนี่ยไปไม่รู้กี่ศาสตร์ จนหัวสมองหมุนน่ะ ไม่รู้จะเอาศาสตร์ไหน
อืม
ไม่ได้ชักศาสตร์
ฮะ
มันก็เลยไม่ได้พุทธศาสตร์
ครับ ได้
จริงๆ ธรรมะมันอยู่ที่ตัวเขาเองใช่ไหม
ฮะ
เออมันอยู่ที่ ก็เหมือนศีลน่ะศีลน่ะอยู่กับใครอ่ะอยู่กับเราใช่ไหม
ครับ
เออไม่ใช่อยู่กับตู้ที่ไหน
อืม
ขอศีลหน่อย หลวงตาไม่ค่อยให้หรอกครับ
ครับ
เราก็ศีลอยู่กับเราไง
ศีลไม่ต้องขอ
โอ้ขอทำไมอ่ะ
ฮะ
ศีลมันคือปกติไง
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ทำผิดอะไรมันผิดศีลไหมล่ะ
ฮะ
มันก็ไม่ผิดอยู่ดีอ่ะ ยิ่งสวดมนต์ยิ่งไม่ผิดใหญ่เลย
อืม
แถมมี เป็นสายใหญ่กับพุทธมนต์อีกอ่ะ
โอ้
มันก็เรียนทางโลกนั่นแหละเราสวดมนต์ทุกวันตลอดตลอดเนี่ยมันมีสายใยขนาดไหนรู้ไหม
ครับ
ชั่วโมงหนึ่งสายใยทั้งชั่วโมงหนึ่งอะ ห่างจากกิเลสตัณหาห่างจากความไม่ดีทั้งหมดเลย
อืม
มันอยู่ข้างล่างหมดเลยของหนักๆของเบาที่มันอยู่ในโลกเนี่ย
ครับ เข้ามา
จักรพรรดิ โพธิสัตว์ ศีลสมาธิจังหวะปัญญามาที่เราหมดเลยตอนสวดอะ
ฮะ
แต่เราจะทรงได้หรือเปล่า ใช่ไหมคือเราจะ ทนุถนอมได้ไหม
ครับ
พอเราไม่ดีมาเปลี่ยน ของหนักก็อยู่เหมือนเดิม โอ้ยบางคนนี่ นึกอยู่นั่นแหละอดีตอยู่ในวัดเหมือนกันนะ ไม่ไปหน้ามาหลังเลย
ฮะ
สวดมนต์สักพักเอาไปแล้วอดีตอีกแล้ว
อ๋อ ชอบสะสมความทุกข์
เออ มันดีดไปไม่รู้กี่สิบปีแล้วยังเอามาคิดอยู่เลย
อืม
น่าเอ็นดูนะ เอาปัจจุบันไปอนาคตนะ ผัวเก่าก็จะไปคิดถึงมัน
ฮะ
ผัวใหม่ข้างหน้ามีอีกเยอะ
โอ้โห
ชาติหน้าโน่นนะ
ยังรอเราอีกเยอะใช่ไหมฮะ
โอ้โหมันเป็นการมาพบการมาพบมันเลือกได้เข้าใจไหม
อืม
เออเนี่ยท่านให้ฝึกเลือกได้นะ
ครับ
เราสามารถเลือกได้ไง
ชีวิตต้องไปข้างหน้า
เอา มันเวียนขึ้นมาอยู่แล้ว พ่อแม่เรายังมีชาติละคนนะ
ครับ
ผัวเราก็ ทุกชาติมันก็ต้องมีอยู่แล้วบางคน
อ่า
บางคนก็ไม่มีเพราะไม่อยากจะมีไง
ไม่อยากมี
แต่พ่อแม่ต้องมีนะ
ครับ
ไม่มีไม่ได้เกิดนะ
<laughs> อืม
นี่คือการเวียนว่ายตายเกิดที่เราเห็นชัดๆนะ เราก็เห็นเกิดทุกวันตายทุกวันนะ เราก็ยังเฉยๆอยู่ไง
ครับ
มันเฉยไม่ได้นะถ้าอยากเป็นใหญ่นะอยากเข้าใจจริงๆนะ เป็นผู้มีประโยชน์ ประโยชน์กับตัวเองนะ
คนที่เป็นใหญ่เนี่ยหลวงตาแต่ขาดพรหมวิหารเนี่ย
ไม่ได้ พัง
พัง
โอ้ยเห็นว่ากษัตริย์หลายองค์นะพัง
ฮะ
โดนเขาก็ทืบ ยังไม่แก่เลย
อ๋อ
แล้วก็เลือกที่รักมาที่ชังมันไงมันเป็นใหญ่
ฮะ อืม
โอ้ มันมนุษย์ถึงได้ฆ่ากันนะ
ฮะ อืม
ฆ่ากันตลอดดีมากเลยยุคนี้
ครับ
เป็นยุคที่เราเห็นเห็นประวัติศาสตร์ ตั้งแต่เกิดยัน ทุกวันนี้โลกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
อืม
มันไม่อยู่นิ่งแล้ว ความเปลี่ยนแปลงในโลก
ครับ
เดี๋ยวเสื่อมเดี๋ยวเจริญอยู่เงี้ย ฝึกไว้ยังดีกว่า เนี่ยตรงนี้เขาให้ฟรีอยู่นะเนี่ย
เข้ามาสวดมนต์ได้เลยนะฮะ
เข้ามานอนได้เลย
ใคร
ใครก็ได้เนี่ยเข้ามานอนได้เลย
กลางคืนก็มานอนได้นะ
ได้เขาไม่ว่าอะไร ถ้าไม่กลัว
ไม่เป็นไรมีกระจกรอบเลยฮะ
เออ
อาจจะมีคนมาดูเรานอนอะไรอย่างเงี้ยนะ
กระจกมันบังพวกวิญญาณไม่ได้หรอก กระจกมันบังจิตไม่ได้ภูเขาหรืออะไรบังจิตไม่ได้ทุก
บังไม่ได้
ไม่ เวลาคิดเนี่ยมันตรงเป๊ะเลยนะ
อืม
คิดถึงถ้ำก็ตรงไปถึง คิดปุ๊บถึงปั๊บเลย
โอ้
ถ้าฝึกกับมันก็เห็นปุ๊บเลย
ครับ
ไม่เหมือนอย่างเนี้ย โทรศัพท์เนี่ย มันจะมันจะ ทะลุทะทะลุ ไม่ได้นะ มันต้องไปตามคลื่น คลื่นทะเลคลื่นเขามันต้องไป มันทะลุเขาไม่ได้
ครับ แต่ความคิดที่เรานึกไปเนี่ยมันทะลุหมดถึงเลย
ทะลุฮะจิตเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งพูดถึงทิพยอำนาจนะจิตมันเป็นทิพย์อยู่แล้ว
ฮะ
ถ้าเราฝึกมันเนี่ย มันมีอำนาจนะทุก
จิตฝึกได้
ใช่
ครับ
ฝึกให้มีกำลังกำลังของจิตอะ ฝึกจนแยกออกร่างออกเป็นหลายร่างยังได้เลย
ครับ
ฝึกตัวแทนเนี่ยคนที่เขามีฤทธิ์ทั้งหลาย
อืม
ตัวจริงเขาไม่ได้ออกมาหรอก อย่างพระครูโลกอุดรอะไรพวกนี้
ฮะ
ตัวจริงเขาอยู่ในที่
ไม่รู้อยู่ไหน
ที่ที่สมบูรณ์สมบูรณ์นะ
ฮะ
อาจจะป่าหิมพานต์ก็ได้ ตัวปลอมมันมาเพ่นพ่านมันหลายตัวด้วย
อืม
เอาจริงๆเชื่อไหมเนี่ย
ฮะ อ่าฝันเห็นคุณพ่อที่เสียไปนานแล้วพ่อมาบอกว่าบุญที่ทำให้พ่อไม่ได้รับและลูกพ่อต้องรีบไปแล้วแล้วก็เดินไป แสดงว่า อะไรคะ
ทำบุญอะไรให้เขาอ่ะ
ไม่รู้นะอาจจะเป็นทำทานใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ภูมิบางภูมิมันรับไม่ได้นะ
ครับ
โดยกรรมที่เขาทำในมนุษย์นะ มันรับบุญไม่ได้นะ
รับไม่ได้
ใช่ ภูมิมันซ้อนภูมิ
ครับ
จนหมดจนกว่าเขาจะหมดกรรมที่เขาทำ มันก็รับได้
อืม
คือมันถึงอายุมันก็ไปไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าสัตว์ไม่ว่าวิญญาณไม่ว่าใครนั่นน่ะ มันวัฏจักรวัฏวน แต่บางวิญญาณก็ตกค้างนานหน่อย หลายพันปีหลายร้อยปีโลกมนุษย์
ครับ
แต่มนุษย์เนี่ยไม่ถึงร้อยปี
ฮะ
แต่วิญญาณเลยนั่นนะ ถ้ามนุษย์ที่เหลืออายุที่เหลือ
อ่า บางคนเขาเข้าใจว่าการที่เรามาสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแล้วจะทำให้เราไม่เจอความทุกข์อีกเลยนะ
ไม่เจอฮะ เจอแต่ไม่สน
เจอความทุกข์แต่ไม่สนใจ
ไม่สนใจฮะ
อืม
เพราะเตรียมตัวตายไง
ฮะ
ไม่มีใครไม่มีทุกข์หรอกนะ
ครับ
แต่มันเป็น ทุกข์ ทุกข์ ธรรมชาติ เข้าใจเรื่องทุกข์ธรรมชาติไหม
ทุกข์ที่เป็นปกติ
ปกติไง นั่งนานๆทุกข์ไหม
ครับ
มันต้องเปลี่ยน
อื
นะเปลี่ยนบทเป็นการบรรเทาทุกข์
ม ครับ
ทุกข์จริงๆคือออกจากร่างนั่น คือคือควบคุมไม่ได้มาออกไปนั่นคือที่ท่านสอนเรื่องทุกข์
ครับ อ๋อ
คือสิ่งที่ทนไม่ได้
ครับ
มันก็จะออกจากร่างไป นั่นคือทุกข์จริงๆ ถ้าเราฝึกบ่อยๆเนี่ย ไอ้ความเคยชินตรงนี้เนี่ย มันจะยังอยู่ไง เพราะเราบันทึกไว้
ครับ
เผลอๆฝึกไปนานๆหลายปีเนี่ย เราสามารถจะออกจากร่างไปเที่ยวได้นะ อ้าวจริงจะ
ฮะ
ออกไปเลยไง
อย่างนั่งนั่งสวดมนต์อยู่เนี่ยเราสามารถออกไปได้เลยครับ
ได้อยู่ ถ้าเราฝึก
อืม
ออกเราก็นั่งอยู่เนี่ยแหละ
ฮะ
ไปดูบ้านใครไปดูคนไหนอะไรได้ ถึงเวลาใกล้เขาจะสับเพก็เข้ามากลับมา
เข้าได้อยู่ใช่ไหม
ได้ มันเหมือนกับทาง โลกกับธรรมมันไม่ได้ต่างกันหรอกนะ โลกมันก็ต้องเรียนไง เรียนศาสตร์ทางโลกมันเยอะแยะ แต่ถ้าเรียนธรรมะเรียนพุทธศาสตร์เนี่ย มันก็ไปทางโลกด้วยไง
ครับ
คือเข้าใจโลกอย่างไหนไม่ใช่เข้าใจโลกแล้วเนี่ยมาบวชเนี่ย พอมาฝึกธรรมน่ะก็เขาเข้าใจธรรม ทีนี้ โลกกับธรรมอยู่ด้วยกัน มาเข้าใจธรรมมันก็เข้าใจโลก ก็เอาโลกนะมาสอนธรรมธรรมกับโลกโลกกับธรรม มันก็เลยสอน มันก็เลย อธิษฐานหรืออะไรให้มนุษย์สัตว์วิญญาณได้
ครับ
เพราะ มาฝึกธรรมะไง มาเรียนธรรม
คือโลกที่เราเจอมาเนี่ยวันนี้มันก็เป็นธรรมที่เราผ่านมา
ใช่ ถูก
ฮะอืม
เรามาสวดมนต์ทุกวัน ไปไหนเราก็สวดเราก็แผ่เรามาทึกบุญไง
ครับ
มันมีทางโลกมั่งนิดหน่อย
อืม
อย่าไป มันต้องใช้เวลาไง ไม่ใช่ว่าปีสองปีไม่ได้อะไรกูก็ไป ใส่วิกแล้วอะไรประมาณนี้
ใส่วิก
ใส่วิก <laughs> สวดยังไม่ปีสองปี ยังไม่รู้เรื่องอะไร ก็บอกโอ้มันยากโธ่
ฮะ
ท่านบอก เองก็ฝึกจนให้รู้นั่นแหละ ไม่รู้ก็อย่าไปหยุด เพราะเองก็ต้องตายอยู่แล้ว
ครับ
ไหนๆก็ตายอยู่แล้วล่ะ ก็ฝึกฝึกไว้เหอะท่านบอก ค่อยๆทำไป <laughs> มันไม่ใช่ของใครในโลกในร่างกายไม่ใช่ของเราเลย เอาอะไรกับมนุษย์ยิ่งยุคปัจจุบันนี่นะโอ้โหนะ อยู่ลำบากนะ
ฮะ
บางที่กับน้ำท่วมเองอะ
โหน่าสงสารนะ
บางที่โอ้โหบางที่กับภัยธรรมชาติ
ครับ
บางที่ก็ลบกันตลอด ปีตลอดชาติ
อืม
อย่างแถวแถวแถวนู้นอะ
อืม
ลบตั้งแต่เด็กยันยันตายฮะบางคนนะ
ครับ
เนี่ยเหมือนพม่าเนี่ยก็ลบกันตลอด
ฮะ
มีไทยเนี่ยนานๆได้ลบกันที
ลบกันเอง
ตอนนี้ลบ ใช่ ลบกันเอง ตอนนี้ลบก็เขมรแล้ว
อ๋อตอนนี้มีศัตรูไปสู้กันศัตรูก่อน
เออ ประมาณนี้แหละ
ทำไมหลวงตาถึงให้เราเรียนกับหลวงปู่
นะ ท่านท่านมีสรรพวิชาทุกอย่างไง ตอนที่ท่านบอกหลวงตาไว้ ให้กระจายรูปลักษณ์ท่านออกไปเยอะๆจะเป็นรูปภาพหรือจะเป็นรูปนะอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนเข้าไปฝึกเขาก็จะเรียนกับข้าเองอ่ะ เขาจะเรียนกับท่านเองไม่ต้องมาเรียนหลวงตานะ
ฮะ
หลวงตาไม่ได้ ไม่ได้อะไร มันก็เรียนกับหลวงพ่อไง
งั้นหลวงตาเรียนมาจากหลวงปู่แล้วก็เรียนจากหลวงตาอีกทีนึงนะฮะ
อ๋อมาบอกเฉยๆถ้าจะทับก็ไป หาท่านเลย
หลวงปู่ไม่ตอบไหม
ตอบโตตอบยังไงก็ตอบ หนูอยากจะเข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดของหนูเองเนี่ย ภพชาติที่มันเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
ฮะ
ในโลกของวิญญาณพวกเนี้ย
หลวงปู่จะตอบยังไงฮะ
บางคนก็ฝันนะฮะ
อื
บางคนก็มาในนิมิต
ม ฮะ
บางคนก็ใช้ความรู้สึกมาทางความรู้สึก
ครับ
มันแล้วแต่
อืม ที่หลวง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะถ้าเราสวดมนต์น่ะท่านก็จะดูแลเราตลอดชีวิตแหละ เรื่องยากเรื่องจนเรื่องอะไรเนี่ย ไม่มีหรอก
ไม่ขัดสน
มันจะมีพอดีหรือไม่ก็รวยสองอย่าง บางคนเขาก็เอาจะเอาพอดี บางคนก็อยากจะรวยอะไรเนี่ย เขาก็มีพื้นฐานอยู่แล้วเขาก็รวยอยู่แล้ว
ครับ
คือสวดแล้วเอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตไง เพราะเรามีสายใยกับจักรพรรดิสายใยกับหลวงปู่ สายใยกับพรหมวิหาร สายใยกับท่านนะท่านจะทิ้งเราไหม
ฮะ
ท่านไม่ทิ้งเราหรอก ถ้าเราเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์วันนี้พรุ่งนี้ก็เป็น เป็นไปเรื่อยๆอ่ะชาติหน้าก็เป็นอีกแหละเพราะมันชิน
ครับ อืม
พอท่านรวมแล้ว เราก็ มากอ่ะ เราก็เยอะอ่ะ เอาตัวรอดได้แหละ
ครับ
ตอนนี้ก็เกาะท่านไว้ก่อนนะ ใช่ไหม
ครับ
ท่านให้เกาะโพธิสัตว์เพราะโพธิสัตว์เนี่ย ท่านจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อยๆอยู่ไง ถ้าเองไปเกาะพระอรหันต์หรือเกาะพุทธะนี่ท่านรวมบารมีไปแล้ว มีแต่เทวดาที่ดูแลรูปลักษณ์ท่านนะ คอย คอย support คอย ให้ในสิ่งที่คนอธิษฐาน
ครับ
คนอธิษฐานคนขอก็คือคนมีอยู่แล้ว เพียงแค่เขาลีเลให้แค่เอง เทวดาอย่างพวกนางตะเคียนอะไรพวกเทวดาเนี่ยเขาเอาบุญที่เรามีนั่นแหละ
บุญเก่าเก่าเรา
อ่าใช่
ครับ
ยกเว้น เขามีความผูกพันกับเรา มีบุญคุณต่อเราอะไรเนี่ย
ครับ
เขาก็เลยให้เรา
ญาติเราเนี่ยหลวงตาที่เป็นเทวดงเทวดาเนี่ย
มันพอมีอยู่นะ
ครับ
แต่มัน บางคนมันมีไม่มากไง ให้ไปเดี๋ยวมันก็หมดนะ
อ๋อ
ก็เหมือนลุกกับเทวดาเทวดาทั้งหลายที่ใส่บาตรพระนะ
ครับ
เขาทำไมต้องใส่บาตรพระ เพราะเขารู้แล้วถ้าใส่บาตรพระเนี่ยผลลัพธ์ที่กลับมาความสว่างบุญเนี่ยมันมากกว่าเขาที่ให้อีก
อ๋อ
เพราะวิญญาณมันรู้ไง แต่บางองค์ที่ท่านรู้ท่านก็ไม่ ท่านจะโปรดเฉพาะ ญาติที่เป็นเทวดาเนี่ยประมาณนี้
อื มครับ
คือบุญบุญที่รับมัน มันมาจากคนที่เขามีมีบุญนะ คนก็มีบุญคือคนที่สร้างบุญ มีกำลังบุญไว้ในโลกนี้เยอะ สามารถจะให้ใครก็ได้ เพราะมันมีไงมันยังไม่หมด
มี มีเหลือเฟือที่จะแจกที่จะให้ครับ
ใช่ ถูกอย่างโพธิสัตว์ทุกองค์อะ
ครับ หมายถึงว่าเทวดาถ้าเขาให้เราเนี่ยเขาต้องเสียบุญตัวเองเหรอ
เสียสิ
โอ้
เพราะเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผี
ครับ
เขาหาไม่ได้เนี่ยเขาต้องมาหากับมนุษย์นะ
โอ้
ต้องมาสวดมนต์กับมนุษย์หรือแฝงมนุษย์มาทำบุญ
โอ้ถ้าเขาให้เรานี่เรายิ่งต้องสวดมนต์ให้เขาอย่างเงี้ย
ถูก ถ้าเราสวดมนต์แผ่ให้เขาบ่อยๆเนี่ยเขาจะให้เลขเราอยู่ ถูกก็ว่าวันนี้วันนี้เขาถูกทุกวันแหละ
ครับ
แต่ แต่ถูกไม่มาก
พอได้ค่าน้ำมัน
กำลังจะเพิ่มเลเวลขึ้นไปเรื่อยๆนะ ถ้ามีประโยชน์มากอ่ะมันก็เงินเดือนมันก็เพิ่มขึ้นได้
ครับ
มากไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็มีโบนัสอ่ะ มันอยู่ที่ผลงานทุก
ผลงาน
อยู่ที่ผลงาน ผลงานเรานะไม่ผลงานใครหรอก อารมณ์เป็นตัวตั้งอารมณ์ไม่ดีเนี่ยอยู่ลำบากครับ
รักษาอารมณ์นี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะ
แล้วก็สวดมนต์นี่
ครับ
อารมณ์ไม่ดีก็สวดมนต์ไม่ชินนะ
อืม
เราไปทำอย่างอื่นมัน ไม่ได้หรอกทุก
ครับ
มันค่อยๆมันของหนักๆมันก็ค่อยๆค่อยๆลืมไป
อืม
ค่อยๆลงไป
ครับ
ถ้าจิตมันเบามันก็ลงไป มันไม่ยากแล้วมันก็ไม่ง่ายแล้วมันหมดเวลาแล้ว